เปิดใจช่างภาพผู้ถวายงานตามรอยเสด็จพระองค์ภา วันแรกที่มีการแถลงการจากสำนักพระราชวัง เรื่องเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาปัจชวนฉบับที่1เรามาที่โรงพยาบาลจุฬา อยากถวายกำลังใจพระองค์ท่าน พอเห็นว่าที่ตึกภูมิเสริมังคลานุสรณ์ ยังไม่มีสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพร ก็เลยขับรถต่อไป อย่างมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก ที่ถนนเพชรบุรี ตอนนั้นรู้สึกเคว้งคว้างมาก ไม่รู้จะไปไหน เราแค่อยากมาเป็นกำลังใจให้พระองค์ภา เราอยากช่วยท่าน แม้จะทำอะไรไม่ได้ ซึ่งในฐานะที่เป็นช่างภาพ เรามีพระรูปสวยๆหลายรูป เลยเลือกพระรูปนี้ เป็นรูปที่เราถ่ายเมื่อครั้งในหลวงโปรดเกล้าให้เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์ที่วัดพระแก้ว เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โอกาสนี้เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยเสด็จด้วย พอเลือกพระรูปได้แล้ว เห็นข่าวเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันสวดมนต์ถวายพระพร จึงนำบทสวดมนต์มาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อให้ผู้ที่ได้รับสิ่งนี้ ร่วมกันสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน เราทำมาแจกวันแรกทั้งหมด400ใบ ที่ทำเพราะคิดว่า อยากเชิญชวนทุกคน ร่วมกันถวายกำลังใจทางใดทางหนึ่ง เจรัตกล่าวไปพร้อมกับนำพระรูปมอบให้กับผู้ที่เดินผ่านไปมา บริเวณจุดลงนามถวายพระพร ภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ย้อนไปเมื่อวันวาน เธอคือหนึ่งในผู้เฝ้ารับเสด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ด้วยความประทับใจ ในพระจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ จึงบันทึกเป็นพระรูปเผยแพร่ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ก่อนที่ผลงานพระรูปเหล่านั้น ทำให้เจรัตได้รับคัดเลือก ให้เป็นหนึ่งในผู้ถวายงานด้านการถ่ายภาพ มีโอกาสตามเสด็จไปในที่ต่างๆ เราเคยไปเฝ้ารับเสด็จพระองค์ภา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่ต่างๆทำให้มีพระรูปอัพลงไอจี ต่อมาทางทีมงานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก ติดต่อมาเพื่อให้เราเข้ามาถวายงาน ด้านภาพถ่ายแด่พระองค์ โอกาสที่ได้รับมอบหมายนี้ นับว่าเป็นเกียรติและทำอย่างสุดความสามารถ ครั้งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดเหตุน้ำท่วม เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จพระดำเนินไปตามบ้านเรือน ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของคนเหล่านั้น ทรงเห็นว่ามีคนอยู่ในบ้านหลายหลัง แล้วตะโกนรับสั่งว่า ได้รับถุงยังชีพหรือยังคะ ประชาชนได้ยินเสียงก็ทำหน้างงๆว่า ใครกันมาถึงหน้าบ้าน พอเห็นว่าเป็นพระองค์ท่านก็ดีใจ รีบออกมาเฝ้า แล้วรับพระราชทานถุงพระราชทาน ด้วยความปลื้มปิติที่พระองค์เสด็จมาถึงที่นี่ บางเสด็จออกนอกพื้นที่เส้นทางเสด็จ สิ่งนี้ทรงทำเป็นประจำ เพื่อให้มั่นพระทัย ว่าประสบนิกรจะได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึง หลายต่อหลายครั้งที่เราเห็นพระองค์ท่าน ทรงนั่งลงกับพื้น ทั้งที่บริเวณนั้นเราคิดว่าไม่น่าจะทรงนั่งลงไปได้ พวกประชาชนที่มารอเฝ้ารับเสด็จ อยู่แถวหลังๆไกลๆอยู่ในที่ที่เราจะเดินไป แต่พระองค์ทรงเห็น ทรงเดินไปหาพวกเขา เป็นภาพที่ประทับใจมาก คนเหล่านี้โชคดีมาก ที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินใส่พระทัย ทรงนั่งจนเข่าแทบจะติดพื้น ใครยื่นมือมาจับพระหัตถ์ก็ไม่ส่งห้าม ทรงพูดคุยกับประชาชนอย่างเป็นกันเอง ทรงถามไถ่ทุกสุขด้วยความห่วงใย ทรงเป็นเจ้าฟ้าที่ทรงติดดินมาก ความห่วงใยนี้ พระองค์พาทรงให้ความสำคัญแม้แต่คนตัวเล็กๆอย่างเรา หลังจากที่หมายกำหนดการเสร็จสิ้นแล้ว พระองค์ทรงเดินมาหาที่รถแบบไม่รู้ตัว รับสั่งว่า แม่โคนี่เป็นยังไงบ้าง เราดีใจมากที่ทรงพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับเรา ในช่วงที่บ้านเมืองเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด -19 มีผลต่อการจัดงานเพื่อนพึ่งพาเมื่อปี 2564 จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบผสม ทั้งแบบออนไลน์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเปิดงานเพื่อนพึ่งพา 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งจัดขึ้นที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรดา เฝ้ารับเสด็จ ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พิธีเปิดงานปีที่แล้ว พระองค์ภาทรงถือ iPad ไลฟ์สดเอง ทั้งที่ทีมงานเตรียมคนมาช่วยถืออุปกรณ์ไว้แล้ว แต่พระองค์ท่านทรงมักทำอะไรเองเสมอ และทรงทำด้วยความคล่องแคล่วว่องไว ในมุมน่ารักน่ารักอีกเรื่องหนึ่ง ที่เราอยากเล่าสู่กันฟังคือ วันที่เราซื้อดอกไม้ นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระองค์ภา มีเด็กน้อยคนหนึ่งมานั่งข้างๆ เราเลยแบ่งดอกไม้ให้แก่เขา เมื่อเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จพระราชดำเนินถึงเด็กน้อยคนนั้น ทูลเกล้าถวายดอกไม้แด่พระองค์ท่าน เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงรับดอกไม้ และพระราชทานกลับให้เด็กน้อยคนนั้น รับสั่งว่าพี่ให้ค่ะ เด็กคนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ว่าควรทำยังไง จะรับดอกไม้หรือไม่รับจะเหมาะกว่า จนคนข้างๆช่วยกันบอกว่า รับเลย รับสิ รับสิ เขาก็เลยยื่นมือไปรับดอกไม้นั้น ซึ่งความเป็นกันเอง ไม่ถือพระองค์ พระองค์ภาทรงน่ารักแบบนี้อยู่แล้ว ทรงใส่พระทัยแม้คนอื่นอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่สำคัญอะไร ดังนั้นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ด้วยการมาร่วมลงนามถวายพระพร ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่พระองค์ ทรงทำเพื่อเราคนไทยทุกคน พระองค์ภาไม่ถือพระองค์เป็นถึงเจ้าฟ้า แต่ทรงเรียบง่าย นอบน้อม ถ่อมตน แม้กับชาวบ้านที่เรียกกันว่าตาสีตาสา ยามทักทายพระองค์ภาก็ยังทรงหยอบกาย มีพระจริยวัตรอันงดงาม ทรงห่วงใยชาวบ้าน สอดส่องดูแลทุกสุขชาวบ้านสม่ำเสมอ อีกทั้งเป็นพระธิดาที่รักพ่อ แบ่งเบาราชภารกิจของพ่อคือในหลวง โดยไม่ห่วงพระองค์เอง เป็นแบบอย่างที่ดีให้คนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ยึดถือเป็นแบบอย่างทางสังคมชาติ สังคมครอบครัวได้ เหล่านี้ค่อยๆหล่อหลอมเป็นรักบริสุทธิ์ สะสมจนตกผลึกในหัวใจประชาชนโดยไม่รู้ตัว เมื่อข่าวพระองค์ภา แพร่ออกไป ทั้งแผ่นดินใจแทบแตกสลาย นั่นแหละแต่ละคนถึงประจักษ์แก่ใจตัวเอง รักพระองค์ภาฝังลึกกันขนาดไหน พระองค์ภาคือพลังแผ่นดิน ยามนี้พระองค์ดุจพระมหาชนก ลอยคอกลางทะเล พระองค์ต้องทรงผ่านด่านทดสอบ ไปสู่จุดนั้นในอนาคตได้แน่นอน ด้วยพลังแห่งรัก จากรากสู่ยอดนี่แหละ จะเป็นปาฏิหาริย์ปลุกพระองค์ภาให้ทรงตื่นขึ้นมา อยู่กับประชาชน ที่เฝ้ารักเฝ้าหวัง ในพระองค์มาตลอด 44 ปี พระองค์ภาต้องไม่ทอดทิ้งประชาชน